นักเรียนสำหรับวันนี้เราจะมาทบทวน แนวข้อสอบคณิตศาสตร์ค31101ซึ่งเราจะสอบกันในสัปดาห์หน้า เรื่องที่จะทบทวนก็มี2เรื่องก็คือเรื่องจำนวนเต็ม กับเลขยกกำลังที่เรากำลังเรียนผ่านไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ก่อนอื่นจะมาพูดเรื่องจำนวนเต็มก่อนจำนวนเต็มเนี่ย ที่เราเรียนมาเนี่ยมีกี่ประเภท
สามประเภท
3ประเภท โดยมากเราจะเขียนลงบนเส้นจำนวนซึ่งจะได้มองเห็นได้ง่ายขึ้น เดี๋ยวเราดูเส้นจำนวนนะ เส้นจำนวนก็ที่เราเรียนกันก็หน้าตาก็จะเป็นเส้นตรง แล้วก็ทางกลางก็เป็นศูนย์ ถ้ามาทางขวานี่ ก็จะเป็นจำนวนเต็มบวก1 2 3 4 5ก็มาเรื่อยๆไม่รู้จบ ส่วนไปทางซ้ายก็จะเป็น -1 -2 -3 -4 ก็ไปเรื่อยๆไม่รู้จบ ลูกศรนี่แสดงถึงว่าไปไม่รู้จบไปทางซ้ายขวาไม่รู้จบ เราก็จะเห็นว่าการแบ่งจำนวนเต็มเนี่ยชัดเจนเลยนะชัดเจนเลยก็ทางซีกซ้ายก็จะเป็นจำนวนเต็มลบโดยเริ่มแต่-1ไปเรื่อยๆ จำนวนเต็มลบสังเกตดูนะมันจะมีเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้า ทางซีกขวานี่ก็เริ่มต้นด้วย1ก็จะเป็นจำนวนเต็มบวก1 2 3จำนวนเต็มบวกนี่เขาก็ไม่นิยมจะเขียนเลขบวกข้างหน้าเพราะเป็นที่รู้กันว่าถ้าเขียนไม่ต้องมีเครื่องหมายแล้วแสดงว่าเป็นจำนวนเต็มบวก ส่วนตัวกลางนี้ก็เป็นจำนวนเต็มศูนย์ก็แบ่งเป็น3ประเภทลักษณะนี้นะ ตอนนี้แนวทางข้อสอบเนี่ย เขาก็จะถามไม่ยาก อย่างข้อหนึ่งเนี่ยก็จะถามว่าข้อใดเป็นจำนวนเต็มบวก ข้อใดเป็นจำนวนเต็มบวก สมมติว่าเขาถามว่าข้อใด เป็นจำนวนอะไร
เต็มบวก
เป็นจำนวน เต็มบวก นักเรียนถ้ามองไม่เห็นช่วยบอกเลยนะ เป็นจำนวนเต็มบวกก5 -6 เดี๋ยวลองใช้ความรู้เดิมๆดิขอ6 -9 และคอ4 -4 งอ อะไรดี งอ7 -2 เราต้องหาค่าแต่ละข้อแต่นี้ถ้าเกิดใครที่มีพื้น เรื่องจำนวนเต็มเนี่ย เป็นอย่างดีนะก็จะหาได้ง่าย พอมองปุ๊บก็จะรู้เลยว่า ข้อไหนที่กระทำกันแล้วเป็นจำนวนเต็มบวก อย่างมาดูข้อกอเนี่ยข้อกอ5นี่เป็นจำนวนเต็มอะไร เต็มบวก6นี่เป็นจำนวนเต็มอะไร เต็มลบถ้าเป็นจำนวนเต็มบวกกับเต็มลบเนี่ยรวมกันได้ไหม ไม่ได้เพราะมันคนละพวกใช่ไหม เมื่อรวมกันไม่ได้ก็ต้องหักล้างกันหักล้างกันก็5กับ6หักล้างกันก็จะเหลืออะไร ก็จะเหลือ1แต่นี้เหลือ1เนี่ย เราก็ต้องมาดูว่า1เนี่ยจะติดลบหรือติดบวก ติดลบเพราะว่าเราสังเกตที่ตัว พวกลบนี่จะเยอะกว่าใช่ไหม เวลาคำตอบมาก็จะติดลบ อันนี้ก็จะเป็นจำนวนเต็มลบซึ่งไม่ตรงกับ คำถามที่เขาถามว่าข้อใดเป็นจำนวนเต็มบวกถูกไหมอันนี้ก็ใช้ไม่ได้ ข้อขอนี่ก็ทำนองเดียวกัน6เป็นจำนวนเต็มบวก9เป็นจำนวนเต็มลบจำนวนเต็มลบเยอะกว่าเมื่อเวลาหักล้างกันก็จะเหลือจำนวนเต็มลบใช้ไม่ได้ อันนี้4ลบ4แน่นอนเลยกลายเป็นอะไร เป็น0ก็เป็นจำนวนเต็ม0ซึ่งไม่ใช่จำนวนเต็มบวกก็จะมีอยู่ข้อเดียวคือข้อ งองู7ลบ2เหลือ7ลบ2เหลือ คิดนานเหลือ5 5นี่เป็นจำนวนเต็มอะไร เต็มบวกก็แสดงว่าข้องอเป็นข้อที่ ถูกต้องนี่โจทย์จะเป็นลักษณะนี้ แล้วบางข้อเขาก็จะถามว่าข้อใดเป็นจำนวนเต็มลบ เขาก็จะมีกคงมาให้ แล้วเราก็หาคำตอบแต่ละข้อตอนนี้ถ้าเกิดใครที่ มีความคล่องตัวในเรื่องของ ระบบจำนวนเต็มเนี่ย เราก็จะหาได้ง่าย แล้วก็รวดเร็ว เพราะว่าใช้เวลาไม่เยอะนะคือข้อสอบมันจะมี30ข้อแต่เรียนต้องใช้เวลา1ชั่วโมง เพราะฉะนั้นบางทีไม่ทัน เพราะข้อหนึ่งก็คือ2นาที เราต้องคิดให้ไวนะ บางข้อเขาจะถามว่าข้อใดเป็นจำนวนข้อใดต่อไปนี้แทนศูนย์ ก็คือมันก็แบบนี้แหละ เป็นกคงเนี่ยเอาเราดูที่ข้อไหนแทนศูนย์ ข้อไหนแทนศูนย์ก็ควายนี่เพราะมันลบกันได้ศูนย์ใช่ไหมแทนศูนย์เนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้ตอนนี้ เรื่องที่ ทำให้เราต้อง คิดหนักหน่อยก็คืออันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวครูลบ นี่คงไม่มีปัญหานะตรงนี้ไม่ยาก นักเรียน เวลาทำเนี่ยเราพยายามทำให้ได้คำตอบ ให้ได้คำตอบทุกข้อนะอย่าเดาอย่ามั่วนะ บางคนเจอข้อสอบปุ๊บพยายามจะมั่วอย่างเดียว ใช่ไหม คือเป็นคนที่ไม่มีศักยภาพในตัวเอง นักเรียนดูอันนี้ จำนวน ที่ มากมองเห็นไหม ในจอมองเห็นไหม จำนวนที่มากกว่าถ้าไม่เห็นบอกครูนะ-9อยู่ 4คือ จำนวนใด เนี่ยตัวเนี้ยนักเรียนอาจจะงงนิดๆจำนวนที่มากกว่า-9อยู่4คือจำนวนใด เพราะนั้นเรา ถ้าเกิดเราเป็นไปได้นะเราเขียนเส้นจำนวนเนี่ยจะดีที่สุดเลย เขียนเส้นจำนวนนะเส้นจำนวนเขียนเป็นไหม ก็มีศูนย์อยู่ตรงกลาง แล้วเราก็ไปทางลบเนี่ยพยายามให้มัน ได้ถึง9นะได้ถึง9เพราะว่าโจทย์มันเป็นอะไร-9ใช่ไหม ถ้าไม่ถึง9เนี่ยเดี๋ยว เราจะหาลำบาก อันนี้-1 -2 -3 -4 -5 -6ไม่ถึงก็ต่อไปอีก เพราะหัวลูกศรนี่มันไปเรื่อยๆ -7 -8 -9 เดี๋ยวเวลาสอบนี่เขาจะแจกกระดาษทดให้คนละ1ใบเพราะฉะนั้นกระดาษทดก็ต้องใช้เป็นประโยชน์ก็คือเอามาทดแบบนี้แหละ ตอนนี้มาทางบวกนี่1 2เอาแค่นี้พอ เขาบอกว่าจำนวนที่มากกว่า-9มากกว่า-9นี่ต้องไปทางไหนเนี่ย ไปทางซ้ายหรือทางขวามากกว่า ระบบเส้นจำนวน ทางขวาจะเป็นไง ค่าจะมากขึ้นทางซ้ายจะเป็นไง ค่าจะน้อยลง เพราะฉะนั้น จำนวนที่มากกว่า-9เราเริ่มต้นด้วย-9ใช่ไหม เริ่มต้นด้วย-9มากกว่า-9อยู่เท่าไหร่ อยู่4มากกว่า-9อยู่4ก็นับไปดิ-9เราไม่นับเราเริ่มนับตั้งแต่-8คือมากกว่านับมา4ช่อง1 2 3 4คำตอบคือ-5เห็นไหมนี่เป็นคำตอบ ถ้าเราไม่เขียนเส้นจำนวนเราก็จะไม่รู้ใช่ไหมไม่รู้นับไม่ถูก เพราะฉะนั้นอันนี้คือวิธีการที่เราจะได้มาถึงคำตอบแล้วมีหลายข้อเลยนะแบบนี้ เดี๋ยว จะลองสาธิตให้ดูอีกสักข้อหนึ่งนะ เพื่อจะได้ความรู้ชัดเจนขึ้น เอาข้อนี้เลยนะ จำนวนที่ น้อยกว่าไปทางน้อยบ้าง จำนวนที่น้อยกว่า เลขอะไรดี เลข6โอ้ทำไมพูดตรงข้อสอบเลยเนี่ย อยู่ อยู่เท่าไหร่อยู่เท่า เป๊ะเลย เอ้ยแต่ไม่เอา3น้อยไป มันจะง่ายไปเอาเลข5เอาเลข5จำนวนที่น้อยกว่า6อยู่5คือ จำนวนใด อันนี้นะ ตอนนี้เราก็ต้องมาเขียนเส้นจำนวนใหม่เพราะว่าอันนี้มัน จำนวนที่น้อยกว่า6เริ่มต้นตั้งแต่6ก่อนใช่ไหม อาจจะไม่ต้องเขียนเส้นจำนวนก็ได้เราก็เติมไป3 4 5 6นี่ตัวนี้ เอาเยอะๆเลย เอา8เลยดีกว่านะ มันจะได้แบบ